ไส้อั่ว หั่นแล้วจั่งค่อยเอามาอุ่นนี่ กินข้าวแลงกับไส้อั่วนึ่งข้าวเหนียวเด้อค่ะมื้อนี้ หมูทอด ไส้อั่ว แล้วก็มื้อนี้เฮ็ดของหวาน ต้มมันญี่ปุ่นใส่น้ำขิง แซ่บๆ นึ่งข้าวเหนียวกินกับไส้อั่ว หมูทอด มื้อนี้แกงหัวไชเท้ากระดูกหมู แต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้วล่ะค่ะ รีวิวให้เบิ่งซื่อๆดอกว่าอาหารมื้อเย็นมีหยังแหน่ มีไส้อั่วนี่ล่ะ กับนึ่งข้าวเหนียวกับหมูทอด แล้วก็มาของหวาน อันนี้ต้มมันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นต้มน้ำขิงแซ่บเลยค่ะ หอม หอมหวาน เฮ็ดชิ้นใหญ่เพราะว่าบ่อยากให้มันเปื่อย นี่มันญี่ปุ่น ต้มน้ำขิง ต้มใส่ขิง เป็นคนมักมัก เห็นมันญี่ปุ่นอยู่ไสบ่ได้ มื้อเช้าเห็นในรถมาขายเลยรีบซื้อเลย มีอยู่สามหัว แต่มันหัวใหญ่ ได้ต้มได้หม้อหนึ่งเลย เป็นคนชอบกินต้มน้ำขิงใส่มัน ไปซื้อเขากินนี่ถุงละ 20 30 ได้มันแค่ชิ้นเดียว ชิ้นน้อยๆ บางเจ้าก็สองชิ้นน้อยๆ เพราะว่าเขาขายดุ้นหนึ่งดุ้นละ 50 บาท มันแพงเนาะค่ะ ซื้อเขามาต้มกันโลละ 100 หม่องอื่นอาจสิถูกเด้อค่ะ แต่ว่าอยู่แถวลาดพร้าวนี่แพง มันญี่ปุ่นหากินยาก โดนๆ จั่งสิเห็นรถเอามาที ผู้ใดบ่เคยกินลองกินลองต้มเบิ่งเด้อค่ะ บางคนสิเผา บางคนว่าเผาแซ่บ แต่เฮากินน่ะ กินเผาแล้วมันติดคอ ถ้าเฮามาต้มใส่น้ำขิงนี่ อันนี้เฮากินเฮาบ่ใส่น้ำตาล แต่ว่าผู้เพิ่นใส่น้ำตาลเพิ่นก็สิตักออกไป เพิ่นก็สิใส่ละลายน้ำตาล มันสิคือเป็นกับไอ้เต้าฮวยอะ เต้าฮวยเนี่ยซุมื้อนี้เขาก็แยกน้ำแยกน้ำตาล เวลาเฮาไปซื้อ สำหรับคนบ่กินหวาน ถ้าคนกินหวานเพิ่นก็สิใส่น้ำตาลคือน้ำเต้าหู้เวลาเฮาไปซื้อ เดี๋ยวนี้ต้มมันนี่เฮาบ่ใส่น้ำตาล แต่มันหวาน มันญี่ปุ่นน้ำมันสิออกหวานหอมน้ำขิง เนี่ยต้มแล้วเหลืองจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าระหว่างมันญี่ปุ่นสีเหลืองกับสีม่วงนี่ สีเหลืองนี่ต้มแซ่บ สีม่วงเฮามาต้มแล้วมันสิเละ สีม่วงนี่ส่วนมากเขาเจ้าสิเอาไปปิ้งไปย่าง แต่ว่าเฮาบ่มัก เฮามักกินจั่งซี้ ต้มน้ำขิงซดมันหวานดี รีวิวให้เบิ่งซื่อๆดอกค่ะ หามีคนอยากเอาไปเฮ็ดกิน ต้มน้ำขิงมันญี่ปุ่น จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ รีวิวให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆ ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ